สวัสดีครับ ช่อง vios มือ2นะครับผมบีมเพชรยนต์นะครับตอนนี้ผมมีรุ่น 1.5e นะครับเป็นตัว vios นะปี 2012 นะครับหน้าหมูอย่างนี้เลยนะครับชุดแต่งรอบคันที่สำคัญคือไมล์ 60,000 เท่านั้นเองนะครับตัวนี้น่าสนใจยังไงบ้างนะครับตามไปดูให้จบคลิปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vios มือ2นะครับกลับกันมาอีกแล้วนะครับกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผมนะครับช่องนี้มีแต่ vios ล้วนๆเลยนะครับนะฮะส่วนมากก็จะเป็น Gen 2 คือ Gen นี้นะครับแล้วก็ Gen 3 นะครับรวมถึงเป็นตัว vios ที่เป็นตัว Minor Change นะครับตัวนี้ ผมมี vios อยู่ 1 คันนะครับตัวนี้เป็น vios 1.5e นะครับปี 2012 นะครับโฉมหน้าหมูชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะครับสีขาวสวยมากนะครับคันนี้ได้ล้อขนาด 17 นิ้วมาด้วยนะครับ แล้วก็ยางดีด้วยนะครับล้อสวยยางดีนะครับติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับทุกอย่างพร้อมเลยนะครับพร้อมใช้มากเลยนะคันนี้ที่สำคัญไมล์ 60,000 เท่านั้นเองนะครับผมนะฮะสนใจติดตามไว้เลยนะครับติดตามให้จบคลิปนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ไว้ในช่อง vios มือ 2 ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็หากสนใจคันนี้เนี่ยนะครับสามารถทักมาที่ผมได้นะครับที่ 093-269-9898 นะครับตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับแล้วก็ Line แอดนะครับกด Line แอดเข้ามาเลยนะครับมีแอดนำหน้านะครับ @leng นะครับ423นะครับเล้ง423นะครับกดเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับโอเคนะครับไปกันเลยครับผมตัวนี้นะครับเป็น 1.5e นะครับนะฮะ2012นะครับเป็นโฉมสุดท้ายนะครับ Minor Change โฉมสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมในปี 13นะครับเป็นตัว Minor Change โฉมสุดท้ายเลยนะครับตรงนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับน่าสนใจยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับผมนะฮะกระจังหน้าเดิมๆนะครับเป็นตัวของ vios โฉมนี้เลยนะครับสวยๆนะครับเป็นตัวโครเมียมนะแล้วก็ไฟนะครับไฟใสๆเลยนะครับนะไฟใสๆมีดำลมดำมานิดๆนะครับตามสไตล์รถแต่งนิดหน่อยนะครับแต่งสวยนะไม่ใช่แต่งซิ่งนะครับ มีไฟสว่างไลท์มาให้นะครับชุดแต่งนะครับรอบคันเลย นะครับชุดแต่งรอบคันนะฮะสียังดูในสภาพ เดิมๆนะสวยนะครับผมนะฮะมีเก็บรายละเอียดมาบ้างนะครับตามลักษณะของรถปี 12 นะครับแต่เดิมแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับที่สำคัญนะครับจุดขายจุดสวยของมันเลยนะครับอยู่นี่ครับเนี่ยล้อขนาด 17 นิ้วครับ นะฮะ ล้อขนาด 17 นิ้วผมให้ดูเลยนะครับน่าจะเป็นยี่ห้อทอมฟอร์ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับยางได้คันนี้ได้ยางดีเลยนะครับ Bridgestone นะครับ ปึ๊บ ยาง Bridgestone นะครับ Bridgestone Potenza RE 001นะครับ นี่ครับ Bridgestone Potenza RE 003 นะครับ ขอโทษที นะ RE 003 นะครับ ขนาดยางเป็น เนี่ยขนาดยางเป็น 215 45 17 นะครับ 215 45 17 นะครับผมเห็นไหม ปึ๊บนี่ฮะ215 45 17 นะครับ ยางใหม่ด้วยนะยางปี 22 นะครับได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ นะฮะได้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับใช้ยางตัวนี้เลยนะครับยางดีมากนะเส้นผมว่ามี 5,000 นะเส้นนี้นะครับนะฮะต่อเส้นนะครับผมภายในนะครับเดิมๆนะภายในเดิมๆนะครับโช้คเดิม สปริงเดิมนะครับภายในโครงสร้างเดิมๆนะครับสีขาวเดิมนะครับคันนี้ได้ตัวกันคิ้วขอบประตูมาด้วยนะครับกันคิ้วขอบประตูมาให้ด้วยพร้อมเบ้ามือจับที่เป็นของ vios นะครับเดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะ เวทการ์ดนะครับหรือว่ากันศาสตร์นะครับเป็นของตัว vios เลยนะครับผมนะ เป็นของตัว vios เลยนะครับใสๆอย่างนี้เลยนะฮะติดฟิล์มมาให้แล้วด้วยนะครับติดฟิล์มมาให้แล้วด้วย คันนี้นะครับด้านหลังมีสปอยเลอร์ติดมาให้ด้วยนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็ติดคิ้วที่เป็นโครเมียมมาให้นะครับเป็นของ vios นะครับเจ้าของเดิมแต่งมาให้ค่อนข้างสวยนะครับแต่งมาให้ค่อนข้างสวยเลยคันนี้นะครับพร้อมกับสติ๊กเกอร์ TRD นะครับ Sportivo นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ นะตรงขอบประตูนะครับก็จะติดโครเมียมมาให้อีกนะฮะแต่งมาสวยเลยทีเดียวนะครับเจ้าของเดิมนะคันนี้นะครับ นะสวยมากนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับลดราคาแค่ 239,000 บาทนะครับ 239,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ ไม่เกิน 5,000 นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 5,000 ประมาณนี้นะครับลูกค้าที่มีรายได้10,000ขึ้นไปนะครับโอ้โหนะฮะ สามารถมองคันนี้ได้เลยนะครับลูกจ้าง พนักงานประจำนะครับ มีเครดิตนะครับมีสลิปเงินเดือนนะครับพนักงานบริษัท นะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับผมสามารถทำผลอนุมัติได้ภายใน1วันนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถเข้าใหม่นะครับดังนั้นรายละเอียดต่างๆนะครับยังอาจจะถูกเก็บรายละเอียดยังไม่หมดนะครับผมนะครับคันนี้เดี๋ยวไปดูภายในกันครับคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าปรับ ไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับเป็นการปรับขึ้นลงนะครับด้วยการใช้แมนนวลนะครับแล้วก็ปรับพนักพิงเป็นแมนนวลนะครับ นะฮะส่วนด้านในนะครับเบาะผ้าเดิมๆนะครับไม่มีขาด นะครับ เดิมๆเลยนะครับสีนี้จะเป็นลายนี้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับข้างในรู้สึกเจ้าของเดิมเขาจะหุ้มไม่ใช่หุ้มนะฮะ ใส่ตัวโครเมียมมาให้ด้วยนะครับโอ้โหใจมากๆเลยครับเจ้าของเดิมนะขอบคุณมากนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวรถนะครับจะมี power outlet ตรงนี้มาให้นะครับ นะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาครับเดี๋ยวขอสตาร์ทรถนะครับผม ปึ๊บนะฮะ โอเคนะฮะก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับเลขไมล์ที่ปรากฏนะครับ 69,000 นะครับ 69,000 กว่านะครับผมชัดไหมครับนี่นะฮะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์อย่างอื่นนะครับไม่มีไฟโชว์ไม่มีอะไรนะครับปกติเลยนะครับซึ่งไอตัวหน้าปัดนะครับในโฉมของ vios นะฮะ Gen 1 Gen 2 นะครับหน้าปัดจะอยู่ตรงกลางนะครับหน้าปัดจะอยู่ตรงกลางส่วน Gen 3 หน้าปัดจะอยู่ตรงพวงมาลัยแล้วนะครับเป็นปกติทั่วไปเหมือนรถทั่วไปนะครับคอนโซลปกตินะครับคันนี้นะครับคอนโซลสวยนะครับปกติสีเดิมนะครับมี drop บ้างนะครับพอโดนแดดนะครับแต่วัสดุนะครับเป็นของ โตโยต้าเขาทำมาดีอยู่แล้วนะครับเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับผมนะเครื่องเสียงติดรถยนต์ไม่ได้ทำมาเพิ่ม นะครับฟังดีแล้วก็ ตัว front นะครับแสดงชัดเจนดีนะครับส่วนมากจะเป็น ไม่แน่ใจว่าบางรุ่นนะครับอาจจะเลือนๆหายไปบ้างนะครับแต่โดยนี้ชัดเจนดีนะครับ ลำโพงออกทุกดอกนะครับผมนะฮะแอร์นะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมนะฮะค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะตรงนี้มีOD trip ให้นะครับนะฮะ trip A trip B นะครับในการจับ ระยะทางนะครับแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น นาฬิกานะครับโอเคนะ กระจกนะครับมีตัดแสงนะครับตัดแสงให้นะครับจะเป็นแกนโยกนะครับไฟมีมาให้นะครับคันนี้ไม่มียันไม่มีอักขระนะครับเดิมๆเลยนะครับผมนะไม่ได้ทำพูดง่ายว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดพวกยันพวกอักขระออกนะครับเพราะว่ามันไม่มี นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับมีกระจกมาให้นะครับม่านบังแดดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับด้านหน้านะครับแอร์แบ็ก2ใบนะครับผมนะในเรื่องของกระจกนะครับการปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับปรับแล้วก็พับกระจกมาให้นะครับมีแค่นี้ นะฮะเน้นใช้งานนะครับนะที่วางแก้วนะครับมีมาให้ ใส่แก้วเยติได้นะครับใหญ่อยู่นะครับสองฝั่งสองข้างเลยสัญลักษณ์ vios นะครับบนหน้าคอนโซลนะครับอันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะครับไมล์ 69,000 นะครับผมขอดูก่อนว่า ถูกต้องไหมนะครับ เวลาเราดูไมล์น้อยๆนะผมชอบมาดูตรงนี้นะครับตรงแป้นเหยียบนะครับว่าสึกหรอไปมากน้อยแค่ไหนนะครับอันเนี้ย ผมว่า 69,000 เนี่ยรับได้น่าจะใช่นะครับแต่ถ้าสึกหรอมากกว่านี้เนี่ยนะครับสึกหรอมากกว่านี้นะครับจะน่าจะ ขึ้นแสนอัพนะครับขึ้นแสนอัพนะครับแต่ 69,000 เนี่ยจะประมาณนี้นะครับจะไม่ค่อยสึกมากสักเท่าไหร่นะครับการใช้งานเนาะนะครับดูง่ายๆครับวิธีการดูรถนะครับว่าเลขไมล์ตรงหรือไม่ตรงนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับมีช่องเก็บของให้หน่อยนึงนะครับด้านล่างนะครับ อ่ะโอเคนะครับ แผงประตู นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดรถก่อนปึ๊บ แผงประตูนะฮะก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะครับไม่ได้ผ่านการใช้งานมาอะไรเยอะแยะนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีอะไรนะครับเม็ดองเม็ดอาร์นะครับยังอยู่นะครับในที่ประตูนะครับเวลาลูบไปก็ ไม่มีรอยสากไม่มีพวกสากสีอะไรนะครับนะฮะภายในยังเป็นสีเดิมนะครับผมต่อไปในซอกประตูนะครับซอกประตูเดิมๆนะครับหมุดน็อต ตัวเดิมๆเลยนะครับไม่ได้ทำสีอะไรมานะครับฝั่งนี้นะครับน็อตประตูนะครับนี่นะเวลาดูนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะน็อตเดิมๆนะครับสีไม่ได้ถูกขันไม่ถูกประแจมานะครับเลเบลยังอยู่นะที่ข้างประตูนะครับผม นะโอเคดูเหลี่ยมดูคมดูสันนะครับ ดูเหลี่ยมดูคมดูสันนะครับโอเคเลยนะครับไม่มีลักยิ้มตรงเข้าสันนะครับ นะส่วนอื่นๆนะครับประตูด้านหลังนะก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นผ้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว 2012 นะตัวสุดท้ายนะครับโจมไม่นี่เชนนะ ฮะด้านหลังนะครับเบาะผ้า นะครับ ด้านหลังเบาะผ้านะครับก็อยู่ในสภาพที่ใช้งาน ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับแต่ก็ยังเบาะก็ยังตึงๆอยู่นะครับสีดำนะครับเบาะดำนะ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสครับผมนี่จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีที่วางแก้วให้นะครับด้านหลังนี่ นะครับมีที่วางแก้วให้ ครับ แล้วก็ตรงนั้นมีที่แขวนอเนกประสงค์นะครับมีมาให้นะครับก็สไตล์ Vios นะรถใช้งานง่ายๆนะครับรถอเนกประสงค์นะครับเน้นใช้งานนะครับเพดานใสสะอาดนะ เนี่ยเพดานโอเคเลยนะครับใครได้ไปนี่ ไม่มียันไม่มีอักขระนะครับ ล้อนะครับล้อหลัง นะฮะขนาด17 นิ้วนะครับ ไม่มีถลอกไม่มีอะไรมาเลยนะครับ ไม่มีถลอกไม่มีอะไรมาเลยนะครับด้านหลังนะครับสัญลักษณ์ตัว E นะครับมีสปอยเลอร์มาให้ นะครับ ประมาณนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวดูเปิดท้ายกัน อ่ะครับท้ายของ Vios นะครับตัวนี้เดิมๆนะฮะผมดูแล้วว่าเดิมๆนะครับนะฮะ นี่นะฮะ ตัว C นะครับยังอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะกล้องไม่โฟกัสไม่โฟกัส นะครับ เอ๊บ โอ้โหไม่โฟกัส ครับอ่ะนี่นะครับเวลาจิกไปเนี่ยมันจะ ยางเนี่ยมัน จะมีรอยเล็บนะครับแต่ถ้าจิกแล้วเนี่ยไม่เป็นรอยเล็บเนี่ยนะครับก็ แสดงว่ามันผ่านการทำสีผ่านการเก็บงานมานะครับไม่มีพวกยางพวกนี้จะถูกถอดออกหมดเลยนะครับนี่รอยกลมเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่นะครับหัวน็อตยังเป็นสีเดิมนะครับรูกลมต่างๆนะครับยังอยู่นะครับเนี่ย นะฝั่งนี้นะครับดูให้เท่ากับสองฝั่งนะครับดูชัดๆนะชัดๆเลยนะครับเนี่ยไม่มีรอยถอดจากประแจนะครับรางนุ้งรางน้ำนะครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับรอยเชื่อมต่างๆนะครับของท้ายนะครับดูความเดิมนะครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ รอยเชื่อม นะครับ รอยเชื่อมต่างๆนะครับ ครับนี่นะครับ ชัดๆนะชัดๆเลยนะครับไม่มีนะแล้วก็ลูบไปก็ต้องไม่สากนะครับผมรางน้ำด้านในเหมือนกันนะครับลูบไปต้องไม่สากนะครับ คันนี้การันตีท้ายเดิมนะครับด้านหลังมียางอะไหล่มาให้นะครับแล้วก็พร้อมอุปกรณ์นะครับผม นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่ด้านล่างนะครับซีลทางมะพร้าวขาวๆนะครับเป็นครีมนะจะต้องอยู่นะครับ จะต้องอยู่นะครับแสดงยืนยันว่าคันนี้ยังไม่โดนชนท้ายมานะครับแล้วก็จะต้องไม่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวครีมนะครับตัวซีลทางมะพร้าว โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งทางด้านซ้ายกันครับ มาดูงานตรงความเรียบร้อยนะฮะของฝั่งทางด้านซ้ายกันนะครับแผงประตูนะครับเดิมๆนะ เนี่ยตามซอกนะครับดูให้หมดเลยนะครับเวลาดูรถนะครับ แล้วก็ลูบไปต้องไม่สากนะครับเนี่ยตรงประตูพวกนี้นะครับ นะ แล้วก็ประตูด้านซ้ายนะครับด้านหลัง นะตรงเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่นะต้องยังอยู่นะครับแล้วก็พวกซีลพวกนี้ด้วยนะครับซีลพวกนี้ต้องยังอยู่นะครับนะ ประตูฝั่งด้านซ้ายด้านหน้านะครับซีลยังอยู่ นะครับตรงเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่นะครับเดิมๆนะครับนะ น็อตประตูฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะครับ ไม่ถูกประแจขัดมานะครับเนี่ยเดิมๆนะครับต้องเป็นสีเดิมนะครับเลเบลนะครับที่เป็นแผ่นเพจนะครับเนี่ยของ Vios จะอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ตรงเสา B นะครับด้านทางด้านซ้าย นะครับเนี่ยนะครับ ใครแคปได้ก็แคปได้เลยนะครับเนี่ย สอบถามจากศูนย์บริการได้ นะครับเช็คศูนย์ได้นะครับ โอเคนะคันนี้ก็จะประมาณนี้ครับทางด้านซ้ายนะฮะมีแก้วที่วางแก้วให้นะครับ ผมว่าใส่เยติได้นะฮะใหญ่อยู่นะครับ โอเคนะ ไปเดี๋ยวดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ มาครับในส่วนของห้องเครื่อง Toyota Vios นะครับปี 2012 นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเดียวกับตัว Gen 1 นะครับผมนะใครที่ติดตามตัว Gen 1 นะครับก็จะรู้ว่าตัวนี้ตัว Gen 2 นะครับตัวนี้ก็ยังใช้เครื่องของตัว Gen 1 อยู่นะครับรหัสเครื่องนะครับ 1NZ นะครับนะฮะ 1NZ นะครับตัวนี้ทนมากๆเลยครับ109 แรงม้านะครับในยุคนี้ City Car เนี่ยใครแรงกว่า 109 แรงม้าเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับนะฮะในยุคปีนั้นนะครับปี 2011 2012 นะครับตัวนี้ถือว่าแรงสุดแล้ว แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ดูฝาเครื่องนะครับนะฮะซีลฝาวาล์วนะครับมีการแต้มสีให้อยู่นะครับ ตัวนี้นะฮะยังไม่มีตัวการรั่วซึมนะครับของตัวน้ำมันนะครับ ประเก็นนะครับยังพอใช้ได้อยู่นะครับผมนะฮะ ยังพอใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่นะแล้วก็ในเรื่องของน็อตนะครับฝากระโปรงต่างๆนะครับน็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมข้างในเดิมนะครับ เบ้าโช้คนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่นะครับนี่นะฮะ ความเดิมของแก้มนะครับ แก้มแล้วก็ในส่วนของคานหน้านะ คานหน้าต้องก้มไปดูหน่อยนะครับผมนะฮะในส่วนของด้านหน้านะครับคันนี้แต่ว่าเราการันตีว่าเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับตัดต่อเครื่องยนต์ไม่มีนะครับ เปลี่ยนเครื่องไม่มีนะครับ กับสีไม่มีนะครับ เล่มทุกคันนะครับ โอนได้นะครับ ทุกคันเลยนะครับ เล่มไม่มีสูญหายชำรุดสูญหายนะครับ อันนี้คือด้านหน้าของฝากระโปรงนะครับนะฮะ นะเลเบลนะครับยังอยู่นะที่เป็นของตัว Vios นะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับ ความสมบูรณ์ของในห้องเครื่องนะครับผมให้ดูก่อนนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับน็อตเดิมๆ นะนี่นะครับ แล้วก็ตัวเบ้าโช้คนะครับ ความเดิมของ เม็ดนงเม็ดอาร์นะฮะยังอยู่นะครับแบตเตอรี่นะครับ ไฟยังเป็นสีฟ้าอยู่นะครับนะกรองอากาศนะครับกรอง ID นะครับ แล้วก็หม้อน้ำนะครับ ตัวพักถังพักหม้อน้ำนะครับ จะอยู่ข้างล่างนี่นะครับถังพักหม้อน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ น้ำมันเบรกนะครับ ยางแท่นเครื่องนะครับตัวเติมหม้อน้ำปัดน้ำปัดกระจกนะครับอยู่นี่นะครับ แล้วก็สายพานนะครับยังคงโอเคอยู่นะครับ นะ โดยรวมแล้วคันนี้ผมว่ามี 90% ขึ้นนะครับ แล้วก็เพชรยนต์เราคัดรถเกรด A มาอยู่แล้วนะครับนะฮะมั่นใจในคุณภาพได้นะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวมาสรุปกันครับ Toyota Vios คันนี้นะครับ 1.5e นะครับเป็นตัวกลางนะครับ ปี 2012 นะครับโฉมสุดท้ายนะที่เป็นตัว Minor Change โฉมสุดท้ายเลยนะครับ ก่อนที่จะเป็นเปลี่ยนโฉมเป็นปี 2013 นะครับ เป็น Gen 3 นะครับ ตัวสุดท้ายของ Gen 2 เลยนะครับ พูดง่ายๆนะคันนี้ชุดแต่งรอบคันนะครับ ล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ ได้ยางโพเทนซ่ามาด้วยนะครับ RE 003 นะครับอะดรีนาลีนนะครับนี่ฮะยางตัวนี้นะแพงมากนะครับ ยางปี 22 ด้วยนะครับ ใช้ได้อีกนานเลยนะครับผมเนี่ยเส้นประมาณ 5,000 นะครับ ตัวนี้Bridgestone นะครับนะฮะยางแพงมากๆ แล้วก็คุณภาพดีด้วยนะครับนะฮะรถซิ่งรถแต่งเขาใช้กันนะครับ ยางตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้ในส่วนของชุดแต่งต่างๆ แล้วก็ เบ้ามือจับนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ แต่งมาค่อนข้างสวยเลยนะครับนะโคมไฟมีรมดำเล็กน้อยนะครับ สวยดีนะครับ สวยดีนะฮะคันนี้เนี่ย เพชรยนต์นะครับเสนอขายอยู่ที่ราคา 239,000 บาทนะครับ 239,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 เท่านั้นเองนะครับผมนะลูกค้าที่มีรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะครับ 2 เท่าของค่างวดก็ 10,000นะครับ 10,000 ขึ้นไป 10,000 12,000นะครับซื้อคนเดียวจบนะครับผมซื้อคนเดียวจบขอให้มีเครดิตดีเท่านั้นเองนะครับผมนะขอให้มีเครดิตดีเท่านั้นเองนะครับลูกค้าที่เป็นข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจนะครับพนักงานบริษัทพนักงานบริษัทมหาชนนะครับที่มีสลิปเงินเดือนนะผมสามารถทำผลอนุมัติได้ภายใน 1 วันนะครับผมนะส่วน อาชีพอื่นๆนะครับค้าขายออนไลน์นะครับมีเพจนะครับมีสต็อกให้ผมตรวจนะครับแล้วก็เดินบัญชีนะครับมีรายการส่งสินค้าให้กับลูกค้านะครับผมนะตรงนี้สามารถออกได้นะครับผมนะค้าขายอื่นที่เป็นตลาดนัดนะครับค้าขายที่เป็นอยู่หน้าบ้านนะครับผมตัวนี้ก็ออกได้นะครับขอตรวจสอบในเรื่องของอาชีพ และก็การเดิน statement นะครับนะส่วนอาชีพอื่นเกษตรกรนะครับขอดูเล่มเขียวนะครับของเกษตรกรนะครับปลูกพืชไร่พืชสวนนะครับออกได้หมดนะครับ เลี้ยงสัตว์นะครับได้หมดเลยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนะครับนะได้หมดเลยนะครับนะเอาส่งเอกสารมาดูกันนะครับสนใจรีบจับรีบจองกันนะครับคันนี้นะครับมีคันเดียวนะครับรถมือสองเนี่ยเราจะพูดว่ามีคันเดียวในโลกเท่านั้นนะครับ มีคันเดียวในโลกเท่านั้นนะครับที่สีนี้แต่งทรงนี้นะครับแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับมีคันเดียวในโลกรีบจับรีบจองเข้ามาเลยนะครับคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับคันนี้เลขไมล์ 69,000 นะครับใช้งานน้อยมากนะครับใช้งานน้อยมากจริงๆนะครับสนใจรีบติดต่อมาเลยนะครับผมนะอยู่ไม่นานแน่นะครับคันนี้นะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ในช่องรถ Vios มือ2ไว้ด้วยนะครับนะช่องนี้จะรีวิวเฉพาะ Vios เท่านั้นนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปนะ ผมจะมารีวิว Vios ที่เป็นตัว Gen 3 นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะว่าเป็นคันไหนนะครับผมมี Vios ให้เลือกประมาณ 20-30 คันเลยนะครับนะตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะครับสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับหรือจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันก่อนก็ได้นะครับผมนะติดต่อมาได้ตลอดเลยนะครับนะฮะตอนนี้ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ EP ต่อไปเป็นรถไหนนะครับติดตามไว้เลยนะครับผมโอเค EP นี้ไว้ประมาณนี้ครับนะฮะ สวัสดีครับ